ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุสุคนผู้ที่เขามาส่งคลิปส่องมีเงินบ่สุขุสุคนพี่น้อง อันตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไปบ้านน้องดาวพี่น้อง
วันละ3แล้ว
เฮามาแวะซื้อสุดเล็กน้อยให้อันน้องน้องดาวก่อนเพราะว่าเท่าที่เฮาไปเห็นนะมันก็บ่มี สุดเล็กน้อยนี่นะพี่น้อง
ชุดแล้วก็พออ้อมเนาะพี่น้อง
สุดเล็กน้อยแรกเกิดผ้าอ้อมมื้อเฮาไปน่ะผ้าอ้อมก็บ่มีพี่น้องเอ้ยจนได้ผ้าอ้อมพยาบาลเพิ่นเอาให้เพอพยาบาลเพิ่นสิคลอดลูกอยู่เพิ่นซื้อมาเตรียมไว้ให้ลูกเพิ่น แต่จนได้ผ้าอ้อมเพิ่นเอาให้มื้อนั้นนะ สรุปสั่นว่าบ่มีหยังพี่น้อง
มีหยังจักอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮาก็เลยแวะ
อันผ้าถุงกับซาซุยเป็นคนซื้อไปให้สองพื้นมื้อนั้นนะแล้วบัดนี้แหละ ก็เงินที่ป้าน้าอาหั้นแหละผู้ที่เพิ่นฝากมา
ผู้ใหญ่ใจดีนะฝากไปช่วยเฮาก็เลยเอามาซื้อแนวนี้เนาะ
ฝากไปซอยเพิ่นน่ะแล้วแต่ว่ามันก็แบบ จำนวนมันก็หลายเติบแล้ว มันก็หลายคนเนาะฝากมาซาซุยก็เลยสิแบ่งอีกส่วนหนึ่ง
มาซื้อของไป
ที่ มันเหลือค่าโรงพยาบาลเพราะว่าซาซุยก็ฮู้แล้วว่าค่าโรงพยาบาลน่ะเท่าใดค่ารถเท่าใดเนาะซาซุยกาวมันจุบแล้วก็เหลือพอได้ใช้ได้จ่ายแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซาซุยก็สิมาซื้อ ผ้าอ้อม กับสุดน้อยนี้เมื่อให้เพิ่นเมื่อให้บักหลาน้อย เพราะว่ามันยังบ่ทันมีสุดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยสิมาซื้อเอา
เยี่ยมเบิ่งเนาะว่า
อ้อมมันสิเป็นรุ่นอันนี้ เบิดเท่าใดก็ เฮาสิเลือกเอาก่อน แล้วก็ตะกร้าอันนี้เนาะนี่ เฮาสิซื้อเมื่อให้เพิ่นใส่ผ้าอ้อมทั้งผ้าอ้อมเด้พี่น้องแบบว่าไปหันไปนี่ก็ใส่หิวใส่ผ้าอ้อมใส่ฟองนมนมก็คือว่าแล้วกินนมแม่ แบบว่าใส่ผ้าอ้อมพะนะหิวไปหิวตั้งไว้อยู่ข้างมันจะสะดวกสบาย
โดย ก็เฮามาเบิ่งกันเนาะ คันเป็นศพในศพนี่หลายปานใดคัน
เฮาก็บ่เคยมีลูกหรอกพี่น้องเห็นแม่น้องอาเต้เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ก็เลย อยากให้ความสะดวกสบายแก่เพิ่น ก็สิว่า แต่ว่าส่วนเงินน่ะให้ค่าโรงพยาบาลแล้วก็เงินค่ารถน่ะเจ้าซุยน่ะก้าวว่าพอแล้วแล้วก็ยังเหลือไว้ใช้จ่ายในครอบครัวเพิ่นก็ หลายเติบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งได้พี่น้องที่เอามาซื้อเครื่องนี่สิไปให้อันบักหลาน้อยนั่นเพราะว่าบ่เห็นมีหยังเลย ได้ อันผ้าอ้อมพยาบาลเพิ่นอันใส่ให้มื้อนั้นน่ะแต่เพิ่นซื้อมาเตรียมเพิ่นสิออกลูกเพิ่นหยังก็บ่มีเขาเจ้าก็เลยเอาใส่ให้เฮาก็เลยสิมาซื้อเอามื้อนี้
โดย
อันนี้ก็
ก็ถามมันดูว่าคันมันเป็นศพเท่าใดเอ่ย เป็นศพหั้นนะ ศพเสือชุดเสือนะ
สุดเสือนะคะเป็นศพเท่าไร
นี่ไปออม
นี่ศพสุดเสือเบิดนะคะเป็นสุดนะ
เป็นชบเลยบ่แสนเช้า
120,000บ่
อันนี้ที่หมวกความบ่อันนี้
บ่ตัวนี้แขนยาว
เอออันนี้เป็นเงา
ตัวนี้แขนสั้น
อันศพหนึ่งมันมีจักสูตร หกสูตร
100,000บ่ได้บ่
แสนเช้าเอาแสนชิบก็ได้ โชคมาเอาไม่แสนก็พาพันแล้ว
ลดให้
เอาแค่ยอแล้วชุดหนึ่ง20,000เขาขายให้เจ้า
อืม
ลูกใส่เจ้า10,000กีบ
อ๋อท่านก็บ่เป็นหยังเนาะเอาเป็นอันนี้เอาก็ได้พี่น้อง
มันก็สิได้เกือบ
นี่แหละนี่เอาจังซี่นั่น
เอาส่ำนี้บ่
เอาจังซี่
อืม เอาตัวอันแขนยาวแหน่ติเผื่อไว้
แขนยาวนำเนาะแขนสั้น
อืมเพราะใกล้ยามหนาวสิเข้าแล้ว
แม่นแม่นแม่นพวกเจ้าว่าใจ
ก็ คำนองว่าเกือบซบหนึ่งกับคู่หนึ่งอะเบิดนั่นแหละน่ะ แต่ผู้ที่เกือบเป็น ลึ
โชคบ่นี่ อันนี้ก็ได้คนเดียวกันบ่
แล้วจะกันกันไหน
แสนหนึ่งบ่ได้บ่เอาเอาก็เอาซอย
แสนสิบ แสนสิบเขาขายราคาชงแล้วเขาขายแสนเช้าเนี่ย
บ่
กำลังต่อไหมครับพี่น้อง
จะมาพี่ปากครับ
อือฮึ
ลืม
อือฮึอือฮึ
ลืมจะมาพี่ปากพี่น้อง
อือฮึ
ยังเลย อัน
ก็บ่เป็นหยังดอกเราดูแลดีอยู่เราบ่ได้เป็นหยังเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งพ่ออ้อมดูเป็นจั่งใดบัดนี้สิ
ผ้าอ้อมนี่อันพยาบาลเพิ่นเอาให้มื้อน่ะมันจักอันเอาแต่สูตรเป็นหยัง
ก็เอาทั้งพ่ออ้อมนำหั้นแหละอันหนึ่ง
เฮาก็ ซื้อแบบประหยัดนำหั้นนะอยากแพงเงินไว้ให้เพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนำ
อืมก็ได้
ให้บ่าวใจเพิ่นเป็นคนจ่ายเงินพี่น้อง150,000เนาะ จ่ายไป
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
อันนี้ก็เฮาแนมเห็นในความบ่มีเนาะพี่น้อง
ดูทานเด้อ
อัน
อืม
เขาพาทั้งหมดแสนเจ็ดมันดูแสนเจ็ดห้า
โดยขอบใจหลายๆอันนี้สิเป็นผ้าเย็นเนาะเอาไปไว้เพิ่นเช็ดซะซุยเห็นขี้ตาอันเด็กน้อยว่าขอโทษนะพี่น้องมันผุหั้นเด้อันละ20
อาโอเค ขอบใจหลายๆ
บาทอันนี้ซื้อไปให้ห้าอัน และแม่เพิ่นน่ะเอาแต่ส้นผ้าอ้อมแข็งๆน่ะเช็ดจนตาโปแหละ
เราสิเอารถเข้าไปถามมัน
ก็เลยอัน
เอาไปจอด
เลือกเอาแบบนี้ไปให้เนาะเพราะว่า พอสิได้เช็ดตามันบ่รู้ว่าเป็นหยังเกิดมาก็ ขี้ตาไหลแหละพี่น้องเอ้ย
ถือ
แม่น่ะเอาแต่ผ้าอ้อมแข็งๆน่ะเช็ดจนตาโปตาโล
จะเอารถเข้าไปจอด
บัดนี้เราก็ไปรอต่ออยู่บ้านน้องดาวได้เลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอด เรือนน้องดาวแล้ว หิวน้ำบ่เบาใจ
อ้าวโว้ย ไปเถอะ
<laughs> โดยเราก็มาฮอด ไปขึ้น <laughs> มาฮอดเรือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
อืม
สบายดี
เอ้า กระถุงกะอิหยังเราซื้อมาให้อัน บักน้อยๆนั่นแหละ พอได้ใส่อันปงอันนั้นอันนี้ใส่ผ้าออกผ้าอ้อมนะ
เอ้ยขอบใจ ขอบใจละลาย บ่ได้
อืม มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ให้นะเห็นขี้ตามันเปียกนี่เอามาไว้เสร็จหายมันจะหมดเจ็บ
เออ
เห็นเสร็จเพื่อนนะจนตาโป
ลูน
จนตาหลุนตาโลก
เอ้ย โอ้ยไห้ตั้งแต่ไห้คือนี้ไม่นอนบ่ เหี่ยวกระดาษ
จี๊ดตื่นแล้ว
เป็นตาสั่งแท้ หนู หนูเอ้ย หนูหน่อย
อื้อหือโอ้ยไปเฮ็ดกันละคน
หนูหน่อยหนูหน่อยบอกแดง
ไปเฮ็ดกับคนโอ้ย
เอาเหมือนเด็ก อันนี้ก็ ซื้อมาให้หาอันนี่ก็ห้องเผื่อไว้ใส่เนาะ
อืม อืม
ไว้เสร็จก้นก็ได้เด้อเนี่ยโอ้ยเขาจะเอาให้ก็ตั้งแต่ปีศตวรรษได้เอ้ยอย่าดอกให้มันบ่ทันแกะ
อืม มาได้แก่บ่เป็นหยัง
เสร็จเอาเสร็จก้นก็ได้เวลามันขี่นะมันจังบ่นะ
เออ
มันจั่งบ่บาด
มันจังบ่บาดก้นมัน
อันนี้มันแข็งได้
แข็งไงมันเออ
แข็งหั่นแหละกระดาษทิชชู่นะ
อืม
อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแพรเย็นๆนะเส
เออ
ร็จเลยมันก็เย็นอย่าเอาไปใส่ไปสุที่ไปใส่แต่กับบักคำหน่อยผู้เดียวเด้อ
อืมอืม
สุดอันนี้นะเบิ้งเขาซื้อมาให้ อันนี้สุดแขนยาวอันนี้นะ ไอ้มันใส่เอามันสีนาวเลยเนาะ
อืม
ตัวใดว่าแขนยาว
ใกล้ยามหนาวแล้ว
ตัวนี้แหละแขนยาวเด่น นี่ อันนี้สุดสันตัวนี้นะสุดสันนะ3อัน กับหมวก
บ่ร้อนบ่คนบ่ร้อนบ่
บ่ฮอดแล้ว ไอ้ที่ป้าออกมา
ฮ้อนระเบิดว่าแม่นี่
เหงื่อออกอยู่
อันนี้ก็ไว้ใส่เครื่องแล้วไว้ใส่อันพวกอันของมันแล้วพระองค์พระอ้อมนะใส่แล้วก็จกเอามันจะง่ายตั้งไว้อยู่ข้างๆค่ะ พวกยาโบกยาหวีดมันจังบ่เสีย แต่อันนี้ก็
เก็บไว้ในนี้แหละ
พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากมาช่วยแล้วเนาะ
แต่ว่าเราแบ่งไปซื้อเนาะ
ที่เฮาซื้อเนี่ยเฮาก็แบ่งซื้อแนวมันจำเป็นเนาะเฮาบ่ได้ซื้อแนวแบบว่าไร้สาระพี่น้อง
ซื้อมาก็ดีล่ะคอยกับไปในตลาด
อืม เพราะว่ามันไกล
นั่นเฮาก็ซื้อมาเฮาคือเห็นหั้นนะว่าคือสิบ่มีคือสิบ่ได้ออกไปซื้อ
เออซื้อล่ะ แต่บ่มี
หนทางไปก็มันก็ไกลอีกแถมมันก็เปื้อนมันก็ลำบากอีก ก็เลยเฮาก็เลย
ซื้อได้ซื้ออันื้นี้เนาะ
ซ อมาให้ซะเนาะใหญ่โพดบ่จ๊ะ
จ้ะ
โอ้ยก็เด็กน้อยแรกเกิดก็ใหญ่ก็อย่ามันจั่งนั้นมัน
เล็กน้อยแรกเกิดบอกเขาเจ้าอันน่ะให้นะ บ่ทันมีสุดจักสุดเลยบ่ฮะ
อืมมันมีเลยนะ
อ่า
พี่น้องสูตรนุ่งก็บ่มีพอสูตรถือว่าเฮาน่ะซื้อมาถูกต้องแล้ว เฮาก็แบ่งเอาเงินในจำนวนนั้นแล้วพี่น้องซื้อ
ก็อย่ามันใหญ่ก็บ่ได้อยู่
พอดีเลยเนาะ
อืมพอดีเพิ่มมันใหญ่มันรู้ตัวนั้นนำซื้อ
มันใหญ่โพดบ่
เอ้าก็เด็กน้อยแรกเกิดก็บอกเขาเจ้าแล้วเดะ
บอกเขาว่าเด็กน้อยแรกเกิดโอ้พอดีแหละ
ก็พอดีแหละ
ไปเช้าหน่อยแท้
เออสิใส่เบิ่งนี่
ใส่เลยบ่เออใส่เลยเนาะพี่น้อง
พอยังบ่มีสูตรพอสูตรเลยพี่น้อง
ใส่เลย เบิ่งบักหลาน้อยเนาะพี่น้องอืม
โอ้ยเอาผ้าอ้อมเพียนเอา น้อย
อุ้ย
หมอนกระชูงใช่ไหม หมอนยืดจะมีของเขาอีดาวเลยค่ะเขาเก็บไว้จะมี
มันน้อยเนาะอืม
ของเขาอีดาวของเขาอี
โอ้ยใส่แนวใดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาสีใดเอาสีนี่บ่สีส้มนี่บ่
เออฉันยุ่งก็ได้
เอาสีส้มนี่เนาะอะมันจังเป็นตาตีมัน
ยายก็นุ่งมันนะ
เห็น อืม
โอ้ยสุดก็บ่มีใส่
อืม
อีนะนี่ก็พอดีหั่นแหละอีนะนี่
พอดีล่ะ
พอดีโอ้ยเขาก็เห็นมาเป็นตาหักเลยนะ อันนี้ก็
เฮ้ย
คันไว้ตัวมัดนั่นละน้อยน้อยน้อยก็นี่นะสิ
แม่นแต่มันบ่มีตัวมัดนะ
ตัวนี้ก็ได้
เป็นไปร้อย
ได้
ไอ้บิดคิงพี่น้อง <laughs> บิดคิงนะอ้ายเฮ็ดหยังก็ข้อยมันสิว่าเนาะ
เอ้ยเห็นมาเด้อ
เฮ็ดหยังก็ข้อยเด้เนาะคำน้อยอาหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเอ้ย
เฮ็ดชุดใหม่ได้
โอ้โอ้โอ้ อืม
ได้ ชุดใหม่
อ่าเนาะพี่น้องใส่แล้วแล้ว
เอ้ยใส่สุดหล่อแท้เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> เกินขนาดพี่น้องแต่ว่าบอกเพิ่นเลยเด้ว่าเด็กน้อยแรกเกิด
แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่เคยได้ลูกเนาะพี่น้อง
อื ม
บุบืนใส่มาได้ส่ำนี้อ่ะก็พอดีแล้วเนาะส่ำนี้
พอดีล่ะ
อืมเพื่อเพิ่นใหญ่
แล้วมันก็ใหญ่กว่าแม่มันน้อยลง
อืม
แม่นความอันหมวกเด้อจ้ะหมวกนี่ก็จะมันใหญ่
ใหญ่ขึ้น
โอ้ย
โพดจังเนาะ
ร้อนๆยังไปใส่หมวกให้คนอยู่บัดนี้
บ่แล้วว่ามันไว้ใส่มันยามหนาวพอดีดอก
ลองเบิ่งลองเบิ่งเออ
พอดีโมกค่ะ
เออถุงมือถุงตีน
เนาะ น่ะนี่ ทงมือทงตีนพอดีแหละอุ้ยทงตีนเนี่ยเป็นตาหักเลย เป็นเกิบอีก มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเข้าเรื่องเลยพี่น้องมานี่
ง่ายว่ะ
ใจดีตัวนี้ก็ได้ทางน้องเงินแล้วเด้อ
เอา
พี่น้องเอ้ยอันคลิปนี้ก็ เฮาก็สิขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าเนาะที่ซื้อสูตรให้ที่ซื้ออันสูตรให้อัน สูตรให้อันน้องหยังก็
ยังบ่มีชื่อ
น้องดิวเนาะเอาน้องดิวหั่นแหละน้องดิวได้พี่น้องเฮาสิเอิ้นเองไว้บ่ฮ้องก็ดิ
เออ
NFC เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าน้องดิว มันจักสิของกับพ่อเพิ่นเนาะ พ่อกับน้องดาวนำ มันหลายนาทีนะพี่น้องคลิปต่อไปก็สิเป็นคลิป เฮาสิอ่านรายชื่ออันผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเนาะที่มามอบเงินจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้วก็ ค่าอัน รถแก่เพิ่นไปโรงหมอเนาะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไว้เพิ่นใช้จ่ายในครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า เฮาก็สิฮักออกก็ตอนมาฮักก็ซื้ออันนี้ก็เบิดวาง200,000เนาะ
อ่าก็จั่งว่ากันคลิปหน้าเนาะ
จะว่ากันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง